สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภา นามสกุลเลาหะสุระโยธิน ชื่อเล่นชื่อนิว อยู่ชั้นป .2/1 เลขที่ 12 Good morning. My name is นิชาภา เลาหะสุระโยธิน My nickname is New Class 2/1 number 12 ในการทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นมะเขือเทศหนูรู้สึกมีความสุขเพราะได้วาดรูปเหมือนจริงและลายไทย ความรู้ที่ใช้ในการทำโครงงานคือ 1. วาดภาพเหมือนจริง 2. คลังคำแต่งกลอน 3. คลังคำไพเราะ 4. วาดรูปลายไทย ตั้งแต่การทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นมะเขือเทศ หนูชอบทำการบ้านโครงงานชิ้นที่ 2 เรื่องจดหมายถึงต้นไม้มากที่สุดเพราะ ได้เขียนจดหมายชิ้นงานที่หนูทำได้ดีคือ ชิ้นงานสังเคราะห์ต่อยอดเรื่องผลและเมล็ด หนูมีวิธีการทำงานให้สำเร็จดังนี้คือ ไม่คุยกับเพื่อน ชิ้นงานที่หนูอยากปรับปรุงคือ การบ้านโครงงานชิ้นที่ 1 เรื่องคลังคำเมล็ด เพราะ มีอุปสรรคคือเขียนคลังคำได้น้อย หนูจะปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยคิดคลังคำให้เยอะ ในการทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นมะเขือเทศ หนูชอบส่วนที่เป็นผลและเมล็ดมากที่สุด และวันนี้หนูขอนำเสนอผลงานดังนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือผลและเมล็ด นี่คือผลลูกใหญ่ มีใบติด มีลักษณะคือ มีใบติดกับผล ผลมีสีแดง ผลทรงกลม ข้างล่างจะโค้ง นี่คือผลลูกเล็กหรือที่เขาเรียกกันว่ามะเขือเทศราชินี มีลักษณะคือมีสีเขียว เขียวอยู่ด้านบน มีจุดดำๆจะอยู่ด้านบน ผลมีสีแดง นี่คือข้างในผล เมล็ดที่อยู่ข้างใน ข้างในจะมีขีด ข้างในจะมีขีดข้างในเอาไว้คั่นเมล็ด นี่คือเมล็ดของมะเขือเทศค่ะ ข้างบนจะโค้ง ตรงข้างล่างจะเรียว จะทรงเรียว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ